สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon E-Saan ตอนนี้ผมก็ โอ้ นี่ หมาหลายแท้ โอ้ <laughs> กลับมาบ้านเกิดช่วงปีใหม่นะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็น แล้วก็ยินดีนะครับที่มีการประกาศยุติ เขาเรียกว่าหยุดยิงนะ ไม่ใช่ยุติความขัดแย้ง เดี๋ยวก็จะเข้าสู่การเจรจา มันก็แปลกนะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำฝั่งกัมพูชาที่เป็นฝ่ายเริ่ม ผมขอใช้คำว่า คือในความเห็นผมนะครับ ผมเห็นว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นการยิงเข้ามาในประเทศไทยก่อน โดยการเมื่อเดือนกรกฎาคม 2568 จริงๆ เขาบอกว่าความขัดแย้งไทยกัมพูชาในเรื่องเขตแดน มันก็มีมานาน ตั้งแต่กัมพูชาได้ เขาเรียกอะไร หลุดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสในยุคอาณานิคม ซึ่งประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับ หลายประเทศที่เป็นประเทศดั้งเดิม ก็เป็นเมืองขึ้นของประเทศทางยุโรปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้น แต่มีมาเลเซีย ลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า ที่ตามประวัติศาสตร์ หรือตำราที่เราเรียนมาก็คือ พม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ลาว กัมพูชา เวียดนามก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ไทยก็เป็นไข่แดง เป็นกันแดนกันชนระหว่าง แล้วก็มาเลเซียก็เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ไทยก็เป็นไข่แดง ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร ก็เป็น เขาเรียกว่ากันชนระหว่างเมืองขึ้นของสองมหาอำนาจในสมัยนั้น ก็การล่าเมืองขึ้นในสมัยนั้นก็น่าจะเป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพของแต่ละประเทศนะครับ การเป็นเมืองขึ้นมันก็ ผมก็ไม่ทราบว่ามันลำบากแค่ไหนนะ การที่จะต้องทำตามคำสั่งเจ้าอาณานิคม การจะต้องส่งส่วย แน่นอนผมคิดว่าประเทศที่เขามาล่าเมืองขึ้น เขาคงไม่ได้เอาความเจริญมาให้มากเท่ากับเขาสูบทรัพยากรธรรมชาติของประเทศที่ตกเป็นเมืองขึ้นไป ก็คนไทยตอนนี้หลายๆคนก็ยังไม่เชื่อว่า ทางฝ่ายกัมพูชาจะหยุดยิงหรือจะละเมิดเขาเรียกว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตอนไหนนะครับ ถ้าคือตอนนี้มีหลายข่าวตามโซเชียลมีเดียบอกว่ามีการเติมอาวุธเข้ามาให้กับประเทศเขมรหรือกัมพูชา โดยจรวดท่อมีการเสริมของใหม่เข้ามา เดิมอาวุธที่กัมพูชาหรือเขมรเอามารบกับไทยก็เป็นอาวุธสงครามโลกในยุคสงครามโลกที่เขาว่ากันนะฮะ แล้วก็มีอาวุธจากประเทศจีน ซึ่งจีนก็บอกว่าไม่ได้ส่งอาวุธใหม่ให้กับประเทศเขมรแล้วหลังจากที่ได้รบกันช่วงหนึ่งอาวุธก็น่าจะหมดไปแล้วเพราะมันใช้ยิงทุกวัน20กว่าวันนี้มันก็น่าจะหมดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้บอกว่าเห็นมีการรายงานว่าเห็นมีเครื่องบินรบบินขึ้นจากน่านฟ้าของเขมรแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบว่าได้มาอย่างไรเพราะรบกัน2ครั้งเขมรไม่มีเครื่องบินรบ แล้วก็ไม่มีอาวุธที่ต่อต้านการโจมตีทางอากาศของประเทศไทย หลายคนบอกว่าอาวุธเหล่านี้มาจากประเทศในเครือข่ายสหภาพโซเวียตเดิม คือเป็นสังคมนิยมในสมัยก่อน ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับและสนับสนุน ก็มีข่าวว่าจะมีการใช้ทหารรับจ้าง ซึ่งเป็นทหารที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธในการรบเข้ามารบกับทหารไทย ซึ่งก็ไม่อยากจะให้เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบและเป็นจุดเล็กๆที่อาจจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ก็เป็นได้ ผมคิดว่าแน่นอนจะต้องมีสงครามโลกครั้งที่3 แต่มันจะเกิดในช่วงที่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าการสร้างสงครามถือว่าเป็นวิถีของมนุษยชาติอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่สร้างสงคราม มันก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในสังคมโลกเหมือนกับตอนที่มันเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็สร้างขึ้นเพื่อไม่ใช่สร้างขึ้นนะฮะ ญี่ปุ่นบอกว่าจะกระทำสงครามเพื่อปลดปล่อยชาวเอเชียด้วยกันที่ตกเป็นเมืองขึ้นของทางฝั่งยุโรป มันก็เลยเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ตอนนี้ก็มีช่วงนี้เขามีฉลองปีใหม่กันนะครับ ก็เปิดเครื่องเสียงมีเสียงดนตรีคึกครื้น ก็ฉลองกัน ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากชายแดนประมาณ 60-70 กิโลเมตร มาได้ใส่เนาะ
เอางัวไปลาม
เอางัวไปผูก
ไปผูก
อันนี้มันไปบ้านไหน
อันนี้ไปอ่างลำพอกได้นี่
ยังไปอ่างลำพอกบ่
อ่างลำพอก
ไปช่วงใดของมันช่วงบ้านตะพมอีหยังน่ะบ่
บ้านตะพมอันนี้ไปเนี่ยไปตามคลองมันอ้อมไป
โอ้ครับ <laughs> ทางนี้ไปบ้านกะลั่นบ่
อันนี้ทางนี้ไปบ้าน
เอ้ยบ่แม่น
บ้านสว่าง
บ้านน้อยบ้านสว่าง มันไปหนทางใหญ่บ่คือไปเลย
มันต้องอ้อมกลับมาหาปั๊มหมู่
อ๋อแต่ขันไปนี่ก็ไปบ้านดงน้อยบ้านสว่างเลย
บ้านดงน้อยบ้านสว่างแต่มันก็มีแยกเข้ามาหาปั๊มหมู่
อ๋อครับ <laughs> อันนี้เขาเฮ็ดหน้าปังบ่
นาปัง
ทางนี้มันคือบ่มีน้ำเขาบ่ได้ส่งมาน้ำมาบ่
ที่ส่งวันที่5
อ๋อเอาให้มาให้เขามันนั่นหน่อยนึง
ขึ้นก่อน
ครับ อันนี้อยู่บ้านไหนบ้านนี้บ่กะลันหน่อยเนาะข่อยมาเฮือนนี่ล่ะเฮือนปะเนียงนี่เฮือนนี่นะเฮือน
รถปะเนียงนี่นะ
ครับปะเนียงนี่เป็นน้องเขยผัวเพิ่นมาหาแม่ใหญ่มาหาแม่เฒ่าครับ และเมียข่อยเมียคนบ้านกะซ้ายนี่ล่ะแต่ข่อยอยู่บ้านพุ่นบ้านยังเตียนน้องไผ่พุ่นทางพุ่นนะครับ ออกมาย่างสูดอากาศ อ๋ออากาศหนาวจนเห็น เป็นปีแรกนะครับที่ไม่ใช่ปีแรกหรอกเป็นหลังๆมานี่มันไม่เคยได้เจออากาศเย็นจนพูดแล้วควันออกปากหรือมีไอน้ำออกจากปากขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขา ยุยงให้ประเทศเล็กประเทศน้อยทะเลาะกันเพื่อจะขายอาวุธนะครับ เพราะว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็เห็นบอกว่าเกิดสงครามเพื่อจะขายอาวุธกัน นี่อะไรวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมอีกทีนะครับ สวัสดีครับ